สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เขื่อนรัชประภาค่ะ มีชื่อเรียกดั้งเดิมว่าเขื่อนเชี่ยวหลาน ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดดเด่นสุดๆ ด้วยทะเลสาบอันกว้างใหญ่ไพศาลล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนและผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอันดับต้นๆของเมืองไทย นอกจากนี้แล้วเสน่ห์ของเขื่อนรัชประภายังอยู่ที่ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ บรรยากาศเงียบสงบ อากาศเย็นสบายสดชื่นมาก เต็มไปด้วยธรรมชาติของป่าเขาและสายน้ำที่งดงาม อีกทั้งน้ำในเขื่อนยังสวยใสมีสีเขียวมรกตมองเห็นปลาต่างๆได้อย่างชัดเจน ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการไปเที่ยวเขื่อนรัชประภานั้น อันที่จริงแล้วที่นี่สามารถไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบบรรยากาศแบบไหน ซึ่งในช่วงหน้าร้อนนั้น อากาศก็จะร้อนสักนิดแต่ท้องฟ้าสดใสถ่ายรูปสวย ส่วนช่วงหน้าฝนอากาศจะสดชื่นเย็นสบาย ภูเขาและธรรมชาติจะมีสีเขียวขจี ในบางวันอาจจะได้เห็นหมอกอีกทั้งยังเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวไม่หนาแน่นอีกด้วย แต่ถ้าใครชอบอากาศเย็นๆหนาวๆต้องไปช่วงปลายปีค่ะ แต่ในปลายปีนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะด้วยเช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ